อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 66 นะคะ <laughs> อันนี้เป็นแปลงปลูกหญ้าเนาะค่ะ แม่นเบิดค่ะของเฮา ฝนตกใส่สองมื้อซื่นค่ะค่ะพี่น้อง ไปหอดพูนเลยค่ะ แม่นเบิด เดี๋ยวจังจะรีวิวการขุดคลองให้เบิ่งนะคะ ผลตอบแทนที่ได้ฝนตกใส่สองมื้อแจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเบิ่งกวางก่อนนะคะ ชมกวางก่อน หมายถึงว่าหญ้านี่เฮาเอาจาก คือเฮามีแหล่งหญ้าแล้วเนาะค่ะ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องการเลี้ยงกวางสำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่ก็คือควรจะมีแปลงหญ้านะคะ ควรจะมีแปลงหญ้า เป็นของตัวเองด้วย จะได้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ไม่ต้องลำบากหาเวลาฤดูแล้ง หรือว่าเวลาที่มันหายาก หรือว่ามีเหตุหยังไงหายากเนาะค่ะ เฮามีแปลงหญ้าเฮาก็สบาย แล้วทีนี้ก็คือ คอกนะคะ นี่ค่ะ คอกสำหรับเพิ่นแล่นเล่นเนาะค่ะ ต๊ะเอ๋ น้องกวาง ค่ะ เขามีประตูรั้วรอบขอบชิด ประตูไว้สำหรับให้กวางออกนะคะ ยามนะคะก็ปิดค่ะ เนื้อที่ประมาณ 1 งานของอดัมฟาร์มนะคะ ให้เพิ่นแล่นเล่นจ้ะ ให้เพิ่นแล่นเล่นนะคะ ตัวโรงเรือน โรงเรือนนี้ 4 คูณ 8 เมตรจ้ะ นะคะ กวางเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเกษตรกร มือใหม่ มือใหม่เลยที่กำลังตัดสินใจเลยนะคะ ต๊ะเอ๋ เป็นยังไงบ้างคะ พี่น้องคะ นอกจากเฮาสิมีทุนแล้ว เฮาต้องมีใจฮักก่อนเด้ค่ะ มีใจรักในการเลี้ยงสัตว์ <laughs> เลี้ยงกวางเนาะค่ะ มีทุนทรัพย์แล้วก็ต้องมีใจรัก เฮามีใจฮัก เฮาเฮ็ดหยังเฮากะประสบความสำเร็จไปเคิ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ต้องมีใจรัก มีใจรัก หนึ่งมีแปลงหญ้า หนึ่งควรมีแปลงหญ้านะคะ สอง ควรมีอาณาบริเวณให้น้อง วิ่งเล่นนะคะ มีแอ่งน้ำ มี โรงเรือนนะคะ มีอาณาบริเวณ สองมีอาณาบริเวณ สามมีโรงเรือนให้น้อง หลบฝนหลบแดดนะคะ สี่มีแอ่งน้ำ นะมีแอ่งน้ำให้น้องได้เล่นนะคะ ได้เล่น จ้ะ นอกจากจะมีใจรักมี เงินทุนแล้วก็ควรจะมี สี่อย่างดังที่กล่าวมานะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แพะจะไปไหน ตาเอ ควรมีใจรัก ลูกนะ ควรมีใจรักแล้วจะดี ทุกอย่างจะดีเองใช่ไหมอินดี้ บอกลาบอกคำ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ นี่คนเจ็บนี่ไม่ลุกสักทีเหรอลูก อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง ควรมีใจรัก กวางรูซ่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถ เลี้ยงได้โดยบ่ต้องมีใบอนุญาตเด้อค่ะพี่น้องเลี้ยงได้คืองัวคือควายเฮานี่ละจ้า บ่ต้องมีใบอนุญาตนะคะ สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตจ้า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีราคาตั้งแต่ 10,000 กว่าบาทขึ้นไปเนาะค่ะ หอด 25,000เนาะค่ะ แต่ว่ากัน รุ่น 3-4 ปี5 ปีไปกับ 30,000 40,000เด้ค่ะพี่น้อง อายุหลายกับหลายบาทขึ้นอยู่ค่ะ นะคะ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงเอากว่าเลี้ยงเอาเขาเพิ่นเนาะค่ะเลี้ยงเอาเขากับเขานี่เขาอ่อนสามารถขายได้โลละ10,000 กว่าถึง 20,000 30,000นะคะ จ้า นี่เลย เจ็บยังไม่หายเหรอลูก เดี๋ยวแม่ดู หนูเจ็บยังไม่หายเหรอคะ หนูเจ็บยังไม่หายเหรอ หายดียัง แมงวันมาตอมบ่ลูกบ่ หายดียัง หายดีหรือยัง หายดีหรือยัง แมงวันมาตอมหนูทำไม แมงวันมาตอมแผลค่ะพี่น้อง น้องคงเจ็บแผลเนาะค่ะ ยังไม่ร่าเริงเท่าไหร่เลย แต่ก็ถือว่าฟื้นแล้วค่ะ ตัวนี้ที่ผ่าตัดไปเมื่อวันก่อนโน้นนะคะ ตัวเล็ก อุ๋งอิง อุ๋งอิง คนโน้นพารวยนะคะ <laughs> ตัวนั้นตอนน้อยๆก็จำได้อยู่แหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าใหญ่ขึ้นนี่ คือกันเบิดนี่จักไผเป็นไผแล้วนะจ๊ะ เป้าหมายของอดัมฟาร์มนี้ว่าสิต้องการประมาณ 70 โตค่ะพี่น้องค่ะ 70 ตัว ใช่ไหมคะ <laughs> พี่น้องท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเด้อค่ะ ใต้คลิปเลยจ้ะ หรือว่าโทรมาถามก็ได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำหรือบริการนะคะ อดัมฟาร์ม 0963956551 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ